ค่ะพี่น้องจ้ายายนี่เราเป็นหยังมันเจ้าเป็นหยังยาย
เลี้ยวเลี้ยวพ่อเฮ็ด
พ่อเฮ็ดบ่ไปใส่ใส่ใส่ไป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 
เฮ็ดจ้า ย่างย่าง
พุ่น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 ใส่พี่น้องพี่น้อง
เฮ็ดล่ะ
พุ่น พุ่นพุ่น
ปุ่นในป่าปุ่นโอ้นั่นโดดดงดงปุ่น
พุ่นนี่ป้า
ไม่ได้ไม่ดงอ่ะ
นี่ป้า นี่ป้า
พ่อเฮ็ดแล้วพ่อเฮ็ด
พ่อเฮ็ดแล้วเราฟ้อนเราดีใจแล้วน้อง เพีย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  เพีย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 พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องเพียยายกัดทั้งนี้ก็มีเต็มอยู่ ยายกัด ทั้งนี้ก็มีเต็มอยู่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หมุนป้าหมุนป้าจะมาหมุนไม่ได้
มาเอาแม่มาเอาแม่มาเอาเร็ว พุ่นน่ะโอ้
โอ้หมุน
มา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  มาเอามาเอามาเอา
หมุนป้า เฮ้ยหมุนป้าดิ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอ้ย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 
เอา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 คอยจะไปหมุนลงป้าเออจังวะไปไปไป
โอ้ดินไหล โอ้หาเอ้ย
น้องเอ้ยน้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อ้ายพุ่นดอกนี้ไงดอกนี้ไง เห็นเลยค่ะพุ่นพุ่นดอกนี้ไง
โอ้
โอ้พี่น้องพุ่นพุ่น
เด้อเด้อเด้อกวนเอ้ย เด้อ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 พี่น้องเอ้ย
เอาเอาเก็บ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 
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ให้ยายกัดเก็บก่อนคอยสิเป็นผู้ไทย
โอ้
เราเป็นผู้เก็บ
พี่น้องเอ้ย โอ้หัวแล้วบัดนี้
เก็บแม่ เก็บแม่เก็บแม่ เฮีย
น้องน้ำกู
โอ้ย
โอ้ผู้ใหญ่บ้าน
ค่อยออกทางในออกทางใน
ไปไม่ได้เจ้าไปแล้วเว้ย
ออกทางในอืม
อู้จูมจูมจริงๆเลย
น้อง
จริงๆด้วย โอ้ ไม่ได้ก็บัดนี้ เกี่ยวกับ ไหน
หมุนป้าแล้วบัดยาย
ไม่ได้เนี่ย
อือ
โอ้มุนแล้วบัดนี้ โอ้มุนแล้วบัดนี้
สูหมุนแล้วบัดเอ้าพุ่นน่ะเฮ็ดลากซากอยู่พุ่นน้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอา
นี่ไหนไหน
เอายายเอาเก็บเอา เก็บเอาเก็บเอา
ได้ ได้ได้ ได้ได้ชุ่ม
เก็บเอาไปเฮ็ดซุมพี่น้อง
ได้ชุ่มแล้วนี่
ได้กินซุมแท้ๆโอ้ย
เออ อืม อืม
หมานหมานค่ะหมานหมานมามื้อใดก็หมานมื้อนั้นพุ่นน่ะ มานำคนหมานเนี่ย
มาน้ำข้นหมันกับมัน แต่ก็เลยยังจะกักก็จะมัน เออ
นี่คือดอกน้อยแท้นี่พี่น้องเอ้ยน้อยก็สิเอา
มากับ รัก
โอ้เสียงหยังพี่น้องเอ้ยเสียงบั้งไฟ
ปลาให้ ปลาให้แบบนี้ ปลาให้แบบนี้ มันก็ได้เลย ที่เราเด้
วันนี้ก็สิบ่เห็นอีกละมันบ่บาน <laughs> มันบ่บาน โอ้ยดีปาน ดีเกิดลีอยู่บัดนี้ก็มาเอาเด้อนี่พี่น้อง ดีปานใดอยู่ก็พอค่ะ อือ อันนี้เห็ดปลูกจิกค่ะเห็ดปลูกจิก บ่แม่นเห็ดปลูกใหญ่ ชุดนี้เป็นเห็ดปลูกจิก อืม สีขาวค่ะ ไปกับพ่อเจ้า นักล่าเห็ด พูดน่ะ บ่จักเห็ดบ่จักขี้ดินค่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องบ๊ายบาย